นะครับ ก็มาตามล่ากระโห้กันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกันไป 3 วันนะครับ เพราะว่าไอ้ พายุเข้าฝนตกทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ ผมก็มาตกคืนสุดท้ายกับพายุเต็มไปหมดเลย อยู่กันยันสว่างครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้มา3 วัน ตอนนี้ก็ได้มาแก้มือใหม่ มาตามล่ากันใหม่ นะครับ หมายสวยๆนะครับ นี่ ครับ ผมก็ลงไป6 คันนะครับ ใช้ เบ็ด6 คันตกวันนี้ก็มาตกทุ่นนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็นู่นครับทีมงาน น้าปังน้าป๋องอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ เดี๋ยวมาอีกคนนะครับน้านันคนเดิม ครับหมายสวยๆ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ครับ ยอดเขาพนมรุ้งนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์มานะครับ เดี๋ยว น้าแกมาจะ ถ่ายแกอีกทีนึงนะครับ
ไม่หนาวได้ไงวะ
เอานะครับ มาแล้วครับเซียน
โอ้ยมือ
<laughs> เซียนใหญ่มา วันนั้นชักก็โดนนะครับ
มาดิ
เดี๋ยว
มาแล้วครับพี่น้องโอ้ยมื
<laughs> มาแก้มือ
อยิก
หาจากห่างหายไปกี่วันนะ
นี้ฝนอากาศดีฮะ
ห่างหายไปกี่วันนะ
หายไป 3-4 วันครับเพราะว่าฝนลงหนักเลยช่วงนี้หนาวด้วยแต่วันนี้ผมคิดว่าได้ตัวแน่ครับผมแต่ตอนนี้มือไม่ไหว
<laughs> เอาเนาะ <laughs> โดนหนามรูด
หนาวครับหนาวหนาวมือหงิกเลย
หนาม <laughs>
หนาวมากครับตอนนี้หนาวหนาว
เดี๋ยว ลงเบ็ดให้เรียบร้อยอาวุธเดี๋ยวได้ถ่ายทำต่อ
แล้วก็จะไปหา ฟืนมาทำเพลิงคืนนี้
<laughs> ฟืนต่อ กับข้าวเราอะไรวันนี้
กับข้าวมาม่า
มาม่านี่
มาได้ห่อข้าวมาเลยวันนี้
เอามาม่ามาไหม
เอามา ทำไมพอเดี๋ยวไปซื้อที่ร้านบ้านผู้ใหญ่
อ่ะ <laughs>
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะเขาลงอาวุธวันนี้มากี่คันนะ
มาหกครับวันนี้มาหก
โอ้เตรียมมา6
วันนี้อัดกับว่าอัดเต็มที่เลยวันนี้
เนาะ
คิดถึงบ่อนานแล้ว หลายวันช่วงนี้ฝนตกทำมาไม่ได้
กระหาย
ว้า มือหยิกครับมือหยิก
<laughs>
เย็นมากครับเย็นเย็น อากาศเย็นมากครับ
นะไม่ได้ถอนเนาะ
ไม่ได้ถอนครับ
<laughs>
ปกติจะไม่ถอนนะครับแต่ถ้าจริงๆต้องถอน ขำๆครับพี่
เดี๋ยวนี้มีสาระเรื่องอะไรนะเรื่องกานี่
ผมก็ปกติ กาโอกาดำเลยวันนี้มีกาดำมาครับถ้ากาขาวคือว่ามัน
<laughs>
ไม่ได้บุกเบิกครับต้องกาดำกาขาวไม่ดีครับกาขาวต้องเล่นกาดำมันจะขลังครับของดีต้อง
อันนี้สาระเนาะ
รุ่นนี้ครับขลัง สมรภูมิรบ ผ่านมาเยอะครับอันนี้
อันนี้กาอะไรนะ
กาดำครับอันนี้เขาเรียกว่ากาดำ
<laughs> กาขาวจะเป็นแบบไหน
ถ้ากาขาวก็มันคือ
เดี๋ยวต้องขัดก่อนใช่ไหม
ฮะ
กาขาวต้องยังไงนะขัดก่อน
ต้องขัดให้มันขาวให้เนียนเนียนที่ขาวกาขาวต้องอยู่ที่บ้านครับ
<laughs>
กาดำต้องอยู่ในป่า ยิ่งที่หนูท้องลายยิ่งดีครับ หนูตาขาวไม่อร่อย
เดี๋ยวเข้ามาดู มาตามน้าแกลงเบ็ดเด้อเดี๋ยวถ่ายให้ทีนึง ให้แกเตรียมอุปกรณ์ก่อนเพิ่งมาถึงบ่อ
เดี๋ยวบุญกรไม่ได้ครับตอนนี้จะเดี๋ยวเอากาแฝงไว้ก่อนเดี๋ยวจะบินหนีครับ ไม่ได้ตัวนี้บินหนีบ่อยตัวนี้
สำคัญนะนี่
ถ้าเจอไฟแล้วร้อนทันทีเลยครับตัวนี้ถ้าไม่มีไฟไม่เป็นไร
เนาะ เดี๋ยวค่อยให้แกเทสให้ดูว่าร้อนยังไงเนาะ
ร้อนไวครับตัวนี้กาตัวนี้ร้อนไวครับสนใจติดต่อขายได้ครับ
<laughs>
มีไฟปั๊บร้อนทันทีครับตัวนี้ร้อนมากร้อนแรงแบบ
ขออย่าให้ก่อไฟกันนั้นนะเนาะ
เจอไฟไม่ได้ตัวนี้เจอไฟปั๊บร้อนทันทีครับ ถ้าเราไม่มีกาก็มีถุงยางใช้ได้ครับถุงยาง ถุงร้อนแล้วต้มน้ำให้มันเดือดแล้วก็ชงได้ครับ
เนาะ
แล้วต้องรู้จักการอยู่ป่าครับ
แล้วอะไรอีกนะอีกแบบหนึ่งขวดเนาะเดี๋ยวต
ขวดก็ได้ครับขวด้
องมาดูแกสาธิต
ได้เยอะครับเพราะว่าผมเรียนพวก
สุดยอดเลยคนนี้
เดินป่ามาเยอะครับ หมรภูมิรบเวียดนามไปหมดครับ
<laughs> โอ้ยเวียดนามเลยนะ
ไปไกลครับตรงนี้ สงครามลาวสงครามเวียดนามไปหมดเดี๋ยวตอนนี้ก็พักก่อนนะ
เดี๋ยว
พักครึ่งทางก่อน
ให้แกพักเหนื่อยก่อนคือจะได้ลงเบ็ดแล้ว
หนุนรถก่อนครับหนุนรถก่อนหนุนรถคว่ำครับ ลงให้เรามาให้มันจะกามซะ
แต่ให้เขาไม่มานี่
มัน ไอ้นะมันแต่มันเหนื่อยไม่ค่อยไปไหนมาไหนได้นะ
ห่วงนอน เดี๋ยวไม่ได้นอนอีกเนาะ
ไม่ได้นอน มานอนเป็นชีวิตจิตใจแล้วบ้านหลังนั้น
<laughs> นอนดี
วายนอนทั้งครอบครัวนะ หาที่แก่นๆนี่มันไม่ค่อยแก่นมั้ง
แกน ไม่แกนเขาเอาจุดติดหมดเองเนาะ
ตอนนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ชิวๆไปก่อนครับ
เดี๋ยวหาฟืนก่อนวันนี้
หาฟืนก่อนครับพี่น้องแล้วก็ได้ ทำหาอะไรกิน มาม่า อาหารญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับ
อาหารเย็นก็อะไรนะมาม่านี่
ต้องอาหารญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับผม ง่ายๆครับเข้าป่า
กินเพื่ออยู่
กินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกินครับผมเนี่ย ถ้าอยู่เพื่อกินคืออย่างหนึ่งครับแต่ผมกินเพื่ออยู่
ครับทีมงาน อยู่คนละฝั่งกัน
บอมสายนะครับ ถ้าสายมันยืดครับผม เขาจะมีปัญหาบ่อย ถ้าสายไม่ยืดสายหงิก
เดี๋ยวจะอารมณ์เสียเนาะ
แล้วอารมณ์เสียเบ็ดหักทั้งคันนะครับผม ถ้าโมโหแล้วเบ็ดผมหักเลยครับผมที่หักหมดครับ
กระทืบเบ็ด
ผมคนใจร้ายครับ แต่หน้าตาดีครับ หน้าตาดีครับ แต่ใจร้ายครับ บางยังงงเลยครับบางยังงงเลยนะว่าเขาทำอะไรกันอ่ะ
เสียงกลางวัน
นี่ครับไอ้รถถังจูเนียร์ครับตัวนี้หมานครับตัวนี้ลูกเล็ก
หกคันนี่ใครอันไหนหมานะครับนี่
ตัวนี้นะครับไอ้รถถังจูเนียร์กับไอ้
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร
ทองคำเนี่ยครับ
โอ้โห คันไหนทองคำชี้ดิ
ตัวนี้ครับทองคำครับนี่ตัวนี้ทองคำ ตัวนี้จะหมานกว่าเพื่อนเลยครับเนี่ยเล็กๆแต่หนักแน่นครับตัวนี้
หมานสุดเลยเนาะ
หมานสุดครับไอ้ทองคำนี่อัดเดียวคืนละ3 ตัว2ตัวครับ
ซัดไปกี่หางล่ะ
ทองคำรู้สึกว่าตั้งแต่เอามันมานี่เป็น10มั้งเนี่ย
โอ้สุดยอด
คืนนึงอัด 3 ตัวก็มี
สาย8สาย 9 ทั้งนั้นเนาะ สาย8สาย9ทั้งนั้น
แต่ใส่10ก็มีอัดมาละ10ตัวนี้
เฉยๆนี่
อัดจนดักโล่งอ่ะ
<laughs>
ดักโล่งเลยเขาต้องขันใหม่ คือนั้นอัดไป3 ตัวเลยตัวเดียวคันเดียว ไอ้ทองคำ
นี่นะครับตกทุ่นลอย
ผมสายกลางคืนครับผม
มี stopper แล้วก็ กัวโองทวงนะครับ แล้วก็ ทุ่นแล้วแต่คนนะ
ผมชอบครับทุ่นเล็กทุ่นใหญ่ทุ่นยาว
ชอบ ใหญ่เล็ก ก็ตะกัวทวงไม่ให้ ทุ่นขยับนะครับ เดี๋ยวตะกร้อเขาก็ งาน handmade เนาะตะกร้อเนาะตะกร้อปลาจีน
เห็นไหมครับสายวินเทจ เก่าๆครับเก่าๆแต่มาตรฐานครับผม ไม่ต้องเล่นแพงครับโลก ตัวละ200-300เอง แต่ขโมยเขามั่งไงมั่ง เขาเผลอขโมยเลย เฮ้ยทุนใครอยู่แถวนี้เลย
ตัด <laughs> ถึงนี่เองเลย
เอามาตีถึงเลยนี่ ตีไก่เว้ย
ตะป่องหนู
ยะ ไม่ไก่ใช่วะ
อย่าขาดเด้อขาดเซ็ตหมดอะ
ว่า เฮ้ยทำไมตีได้ไก่ด้วยวะ ปกติมันอาจถึงนี่นะเราไม่ถึงวะ โง่ ผมสายครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับวันนี้ไม่มีอะไรมาก
เนาะเดี๋ยวหาฟืน
แค่นี้ครับไปหาฟืนก่อน นักบางตา
ไปห่อหุงอาหาร โอ้แข็งแรงจริงๆ
ตามต้นกาแฟครับผม หาไปเรื่อยๆ
อยู่ได้ทั้งคืนนะ
เอ๊ะฮะ โอ้ยซื้อของ
อันไหน มันก็ตกน้ำเองอะ
โอ้ ไม่เข้านะครับ
เอานี่แหละเอานี่แหละเดี๋ยวจะฟันเอง
เนาะ
เทคนิคการก่อไฟ skill
เอาท่าให้มันเสียบๆให้มันเขาด้านใน เดี๋ยวมันจะ ติดฟืนติดไฟ ถ้าไม่ใช่ผมไม่มีใครทำนะครับแบบนี้ เพราะผมคนฉลาด ถ้าผมอยู่ป่าอยู่เขาบ่อยอุ้ย
บุรีเด้อเดี๋ยวน้องๆเห็น
นี่ครับต้องทำนี้ครับ เอาข้าง นอกมันออกให้เหลือข้างในครับ ชื่นครับผม นี่ครับ เอามันออกให้หมด เพราะมันเปียกอยู่ฟืนมันเปียกเราก็ต้องทำนี้ครับ แต่ติดผมรู้นะครับตอนนี้ ฟืนจะเปียกเยอะเหลือเกิน ฝนตกมา 3-4 วัน ตกหนักด้วยครับพี่น้อง อยู่บ้านโอ้ยเหี้ยเกือบเข้าตา ทำให้มัน
ก่ออะไรเร็วมันนี่เว้ย
เขาจะกินมา ที่ว่าลำบากเลยครับวันนี้อากาศแบบนี้ครับตอนนี้ติด ไม่รับไม่ได้ครับ ถ้าไม่ตามมาตกเบ็ดก็จบครับ ให้ทำอะไรทำตามไปก่อน ตอนนี้มีอาหารเลี้ยงครับผม อย่าว่ามีอาหารเลี้ยงครับช่วยกันหาเลี้ยง
มาครับมาม่ายำเย็นนะครับมา ตอนนี้ทำอะไรอยู่นี่
ปั้นเหยื่ออยู่ครับผม ปั้นเหยื่อก็ติดทุ่นติดไฟก่อนโอ้ไม่ไหวตอนน้ำมูกไหลด้วย ไหนวะ เป็นหวัดน้ำมูกไหล น้ำมูกไหลเลยเฮ้ย <laughs> รู้จักคำว่าไหลเลยเหยไหมครับพี่น้อง ภาษาไทยวันละคำเลยเหย
นางรองไทยโคราช
โคราชบ้านเองนักร้องบ้านเองครับแต่ใครคำว่าไหลละเหย น้ำมูกไหลละเหย ดูดิ ไม่ไหวครับผม เป็นหวัด อาบน้ำก็ไม่ไหว อาบน้ำได้2 ขันเองครับวันนี้
เหยื่อยังเนียนเลยเนี่ย
เนียนครับผมเนียนกิ๊ก กินฉุนเปรี้ยวเลยครับวันนี้ ตัวเหยื่อตกค้างมาอยู่ประมาณ 3-4 คืนแล้วครับ นี่ใช้เหยื่อตกค้างก่อนครับผมประหยัด ค่าใช้จ่ายก่อน ให้มัน1 2 3 4 5โอเคเลนอยู่1 อัน ใช่ไหมวะ
ไหนล่อขั้นไหนก่อนนี่ขั้นแรกขั้นนี้นี่
ต้องไปต้นก่อน
โอ้ป๋าขึ้นนึงไงเนี่ย ตุ่ม
ใจเย็นครับผมคนใจเย็นครับผมไม่รีบครับ ช้าๆจะได้ตัวครับผม อ้าว อะไรมาติดกูอีกแล้ว มายังไงครับนี่ โอ้กิฟ
นี่ก็เริ่ม
อยากเอามาเปลี่ยนฐานไหนไหม
6 โมงกว่าแล้วครับ กำลังติดไฟ
ยิ่งต้องเห็นไหม
ไหน
ที่ทุ่นนะครับเวลาปลากินจะได้รู้
เห็นโคโล
ฐานมันนี่
เห็นโคโล
ไม่เห็นโคโรว่ะ
พระอาทิตย์เริ่มตก
กูละมึงดูของกูแล้วกันนะ
วันนี้เมฆลายนี่ฝนตกไหม
ไม่ตกครับตรงนี้ เพราะท่านโบราณเขาว่าถ้าท้องฟ้าลายก็คือ
เมฆลาย
เห็ด งอกครับ
เห็ดงอก
เห็ดไอ้นั่นเห็ดกระด้างครับภาษาเราเรียกเห็ดกระด้างแต่ถ้าคนไทยก็เรียกเห็ดอะไรวะ
เห็ดกระด้างที่มันอยู่ตามขอนไม้นะ
เห็ดกระด้างที่งอกตามขอนไม้ครับผม
เห็ดบด
ถ้าคนไทยเรียกเห็ดบด ถ้าคนลาวเรียกเห็ดกระด้าง ถ้าแก่ๆเอามาลาบแซ่บครับ ลาบบีบมะนาวเหมือนลาบปลานะครับใส่ข้าวเบือรู้จักข้าวเบือไหมครับ เราเรียกข้าวเบือ
กินแล้วตายนี่ครับเบื่อ
เขาไม่ใส่ข้าวเบือ
ถ้าภาษาในเมืองก็ภาษาเมืองก็บอกว่าข้าวคั่วครับ
เขาไม่ใส่ข้าวเบือเขาใส่ปลา
แต่บ้านผมเรียกข้าวเบือครับ
เขาใส่ปลา
นางรองบ้านเองก็ ข้าวเบือ ภาษากลางก็ข้าวคั่วนะครับ มันไปซื้อแฟบ กับผงซักฟอกอันเดียวกันครับแต่เขาไม่เข้าใจผมกัน
แฟบแต่เอายี่ห้อไหนก็ไม่รู้
เขาบอกว่ามีครับเขาบอกไม่มีขายครับแฟบมีแต่บลีช ผมก็ยังงงอยู่ครับ
โอ้ตัวนี้ชิมาโน่เลยนี่
ตัวนี้ตัวเก่งครับตัวนี้
ชิมาโน่
จริง
ฮะ
เก็บใจบิวได้ไหม ซื้อแป๊บเนี่ยครับน่ะ
กูซื้อแฟบเพื่อน บอกไม่มีขายครับแฟบมีแต่บลีช
เราไม่ค่อยมีสาระมีแต่ความฮาเนาะ
ฮาครับผม
เขาบอกอะไรโกกากเขาว่า อะไรนะโกกากไม่มีขายนะพี่เขาว่า
เขาบอกข้าวเกรียบกุ้งไงโกกาก ผมก็เล่นมุกไม่เป็น ถ้าผมก็เลยโกกากคำว่ามันมีขายก็บอกข้าวเกรียบกุ้งไงครับโกกาก
ไหนลลีลาขั้นแรกดิลองดิ
เดี๋ยวก็ดิกำลังหาไฟอยู่ครับนี่ครับเหยื่อชุดใหม่ วันนี้ผสมมาวันนี้
เหยื่อหรือไอ้ทุเรียนกวน
ทุเรียน หอมกลิ่นครับ อุปกรณ์
จริง
ว่า
เด่นเขาบอกว่า กูคือเฮ้หนวกมันได้ออกกล้องวะเขาว่า
ใคร
เด่น
<laughs> นี่ เด่นตีไก่นะ
เขาบอกว่า
แล้วเด่นตีไก่นะ
ตักป๋าเนี่ยเขาบอกกูเห็นมึงอะตักป๋าเขาว่า
เด่นไหนวะ อ๋อ ตักป๋าว่าในแบ็คแจ็คอะไรนั่นนะ
แจ็ค
ช่องแบ็คแจ็ค
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะเช็คไฟก่อนครับ
ช่องเราก็มีเนาะ ช่องอะไรช่องเจ็ด
ช่องอะไร
ของพี่นันดูได้ทั้งไหนทั้งทีวีหรือตู้เย็นนะ ตู้ พี่นันนะติดตามพี่นันได้ทั้งไหน
ทาง
ช่อง
ตู้เย็นไม่มีครับช่องฟิตไม่ได้ครับ
หม้อหุงข้าวนี่
<laughs> ติดตาม YouTube ชื่ออะไรนะ
ดูได้ช่องเดียวครับ
เซียนพนมรุ้งนะ
เสียบนมรุ้งครับผม
ชื่อช่อง YouTube เนาะ
นี่ครับสีสวยครับวันนี้สีหวานเย็นเลยครับ
โอ้
ติดตามได้ที่หม้อหุงข้าว
<laughs>
สีปลาช่อครับสีนี้
โอ้สีนี่หวานแหววเลยเนาะ
สีหวานครับผม
นี่ครับเห็นไหม
ตอนนี้ผมเล่นสีหวานเย็นแล้วครับ
ตอนนี้เขากำออกไปทำเหยื่อตัวเอง
เสียเวลาหน่อยครับตอนนี้ผมคนเรื่อยๆครับ นี่ครับสีหวานเย็นครับสวยไหมครับสีหวานเย็น ไม่มีใครมีครับมีที่นี่เจ้าเดียวครับผม สีนี้สีเจ้ามีเจ้าเดียวครับสีหวานเย็น
โอ้สวยไปเนาะ สี ดู skill
สีหวานเย็นครับผมสีหวานเย็น โอเคครับเดี๋ยวเลือกก็คู่ใจก่อน
ตะกร้อต้องเป็นขั้นๆด้วยเนาะ
โอ้ยสายนิดเดียวนี่ขาดมั้ง ไม่ได้เปลี่ยนใหม่ทีนี่ ไม่เอาคอยให้ไปใส่ไม่ได้เอาใส่ที่ ไม่เปลี่ยนเนี่ย เป็นไงสายหนา อ้าวเฮ้ยตามืดครับตอนนี้ผมก็คนตามค่อยจะดีครับ นี่ว่าจะเปลี่ยนตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่กิ๊บตัวเนี้ย นี่จะมีปัญหาหน่อยครับตัวนี้กิ๊บตัวนี้ โอเคครับรู้เรื่องครับตัวนี้เช็คเหลี่ยมได้แล้วครับ
เดี๋ยวมาชมลีลานะเขา ไหนตรงไหนเนี่ยตรงไหน
แต่ต้องลงน้ำหน่อยครับฝั่งนี้มันเป็นติดต้นไม้ครับผม เราต้องวัดระยะของทุ่นลงน้ำก่อนครับ ก็ใช้ประมาณกี่เมตร สูงเกินครับ โอเค
stopper นะ
ประมาณเมตร30
วัด กะระยะด้วย stopper ใช่ไหม
ใช่ครับผม เปิดเลยครับสีหวานเย็นลงนะครับ สีหวานแหววครับ
วายไปเลย
นี่ใช่ไหม
ลงอีกลงอีก
พอแล้วบังเอาให้มันพ้นกิ่งไม้พอแล้ว มาเลยครับ
เปิดลอกยังเลยนะ
เอ้ย
<laughs> คือ
เฮ้ยเสียจังหวะกูหมด
มันจะเห็นไหมนะในน้ำเนี่ยไฟอย่างนี้
เดี๋ยวครับตอนนี้ ดินแดงครับโทษที
ยังไม่มืดเลยยังไม่ค่อยเห็น
มาถามบางเลยเห็นแจ๋วเลยนะมันยังไม่มืดครับตอนนี้ไม่มืด อุ้ยสาธุเขาหน่อย
<laughs>
โอเคครับรู้เรื่อง
ไหนนะ อันไหนอันตั้งนี่นะโอ้ไม่ใช่เนี่ยอันน้ำหางน้ำนู่นนะ ไปแล้วไอ้ฉันเบี่ยงขวาขวาอีกแกตีไปขวาพูดเลยนะ
อันนี้เองโอ้รถจะรถที นี่วันนั้นวิ่งร้องกากเลยวันนี้หายที่ซุก หายว่าแต่หายเข่าว่ามาแล้วก็โหแน่นอนบังเลย ที่ไหนได้ก็โหข้าวก่อน
นี่ครับทีมงานอีกคน
โอ้
นะให้นะให้ กี่คันนะให้วันนี้
มันเริ่มพก
6นะครับ มีแต่6 6มีแต่คนเลข6น้าป๋องกี่คันน้าป๋อง4น้าบางกี่คันนี่ โอ้น้าบาง7นะครับวันนี้
โอ้ยเอามาถล่มบ่อเลยเนาะ
<laughs> เอามาตกเรือมาขาย <laughs> เอ้า
ซื้อก็ซื้อขายก็ขายครับผมบอกงี้
ต่อสักคำได้ไหม
<laughs> ขายถูกแล้วเนาะ โอ้ขึ้นขางทุนเลยว่ะป๋าอะไรยี่ซก
โจ๊ก
คืนนี้ไม่น่าจะรอด
ตัวไหนเอาไม่ไว้นี่
ไหนไม้สองตรงไหน มานะครับไม้สองไม้สองมี6ไม้
ว่าจะกูอยากเอาขั้นหนึ่งให้ดูตัวนี้หน่อยเอาสีขั้นหนึ่งให้ดูมันไม่อยากให้ ทำไม ไม่ได้น้ำมันแต่สีไม่ได้มาเลย
นั่นแกลืมจานกินข้าวด้วยนี่แกไม่เก็บไปหมดนี่เนี่ย
ฮะ เออว่ะ ไม่ได้ ต้องไล่ไปมึงก่อนดิเราถึงคาดมาเองไม่ได้หรอก
นี่ไปตีสเปซสปะก็ได้นี่
มันก็อยู่กันหมดเลยพอมันจะต้องไล่ไปยังไง เรากูเลยไปท่าของมึงบทของมึงไปไปนะ
เป็นไรหรอกเดี๋ยวตอนเปลี่ยนอ๋อมันไปนู่นเลยดิหนู
ไปต้องอยู่กันเลยต้องอยู่บนเก่าวะเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้ ว่าตัวนี้มันจะ ไม่ได้ใช่
เดี๋ยวฉันเอาคืนนี้ก็ตีต้องเบี่ยงมานี่
ต้องเบียงเพราะว่าพอกูต้องไล่จริงเพราะมันไปทุกพักกูติดห้อยให้ตัวนู้น ต้องขยับหนี โอ้เดี๋ยวเอาสีมาอีกดอกหนึ่งไว้เดี๋ยวมาค่อยเปลี่ยนก่อน ตัวนี้มั้ง อ้าว ฐานหนึ่งมดนี่หว่าเหี้ย
พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วครับเริ่มมืดแล้วชายป่าเงียบ
ฐานเริ่มหมดแล้วครับพี่น้อง
คืนนี้มีลุ้นไหม
หลายคืนแล้ว คิดว่าไปประมาณ 70% ครับวันนี้ไม่มั่นใจ เพราะช่วงนี้ปลากินไม่ค่อยเข้าเหยื่อ
70% นี่คืออะไรไม่ได้นี่
ใช่ใช่ 30% ไม่ได้นะ อีกจิตมีส่วนแค่ 70% เฉลี่ยออกมาเลยนะครับตัวนี้ผมเข้าห้องแลบมาหมดแล้ว เปอร์เซ็นต์เข้ามัน 70% แล้ว
หลังจากหยุด หนีฝนไป3 วันเข้าแลบมาแล้วเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ปลามันเหมือนมัน ไม่อยากเข้าเหยื่อ โอ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วหนุ่ยชาหน่อยแหละ ไฟมดไฟอ่อน ไฟอ่อนหมดเลย ว่ามันอ่อนนะเดี๋ยวมันมืดๆก่อนแล้วมาเปลี่ยนใหม่
ไหนว่าชอบสลัวสลัว
ชอบสลัวอยู่ แต่กลัวมันจะไม่สลัวเลยดิขนาดนี้ เพราะมันเงียบกริบเลย
นะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามต่อกัน
ตามตอนต่อไปครับผม
ว่าจะได้ตัวตอนปลาจะเข้ากี่โมงนะครับ
กี่ทุ่มวันนี้
มีลุ้นมีลุ้นวันนี้น้ำนิ่ง
น้ำมันนิ่งแต่ฝนเพิ่งหมดนะครับมันก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าปลาช่วงนี้เข้า ไม่ค่อยกินเหยื่อครับผม เหมือนมัน
เบื่อ
กำลังเกาะ กลุ่มคุยกันหรือเปล่าไม่รู้ กำลังมีแฟนกันอยู่เปล่าเกี่ยวกันอยู่ ฟืนหน่อยครับช่วงนี้ อุ้ย ไม่เป็นแผลแบบวะ เช็คลายก่อนครับผม โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตราวิ่ง
อันนี้คันไหนคันสองนี่
ขั้นสอง
นี่เองมันจะพลาดไปนั่น
ก็มันออกไปนุ่นมากเลยนี่หว่า
ไม่มันไปขวาพุ่น
มันเดินไปขวามือว่ะ
เดินด้วยนั่นน่ะเดินอยู่
ใช่ใช่แต่กูสาวปฏิพันธ์ของมึงแน่นอน
ดูลีลานะบอบ โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามต่อ
เหรียญนั้นมาแล้วครับหนึ่งตัว
ดินทั่วกระชังกูเล็กโหล ดินพวกชังกูเล็กโหล
กูบอกให้มากน้ำยมมาตัวนี้ตับกูเสีย
มาแล้วครับเซียนนัน
ปล่อยคืนก่อนวะจะถ่ายไหม
กูรอจ่ายได้แล้วเลย
ปล่อยตรงนี้ไหม
นะ เดี๋ยวเราเชื่อก่อน
ปลาจีนมาแล้วหนึ่งดอก ตัวเท่าวันนั้นเลยนี่หว่า
บอกว่าผู้สนับสนุนกระชัง
มาแล้วครับปลาจีน รอมาเกือบเดือน
ในที่สุดก็มา
ข้าวมาหนึ่งตัว
เดี๋ยวเอาให้หัวเดี๋ยวเอาหัวให้
ข่าวจะได้นะ
ครับ ฮะ
เอาเบ็ดเอาก่อนนะ
เดี๋ยวเบ็ดออกมันออกไม่ได้มันยังดิ่งอยู่ว่า มัน4 โล
จะไปเดี๋ยว
กำลังงาม
กลัวมันสูงมือหนักตึง
อย่านอนใจเย็นตึ๊บกันนั่นนะไม่มีเชื่อใจกันเลย
เอ็นไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง
มันอยู่กับที่
อยู่ที่มันออกมานี่ออกมาสายแบบนี้ ย้อนมาเนี่ย
นี่ โอ้มันไม่สูงมือจังนิดหรอ
ของก็ถ่ายมาถ่ายไม่เชื่อเลย
ปลาจีนครับปลาจีน
ไม่อยากเป็นนายแบบว่ะ
แกชอบ จะ เอาเคล็ดเอาอะไรก็บอกไปเลยเถอะ
กี่ทุ่ม5 ทุ่มแล้ว
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนพอดี
เที่ยงคืน5 นาทีเข้าเที่ยงคืน
ต่อไปก็จะมีตัวที่สองครับ
ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง
ตัวแรกมานะครับเซียนนัน
อัดไปก่อนแล้วครับ
นะนันนะนัน นะนันนำแล้วหนึ่งแต้ม
นี่ไว้เนี่ยน้ำมันลึกอยู่เนี่ยไว้เนี่ย
ตายตรงนี้
อย่ามันคุ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ครับมี
อย่านะตีสลบนะ
4มี5โลครับตัวนี้
อ้าวเฮ้ยทำไมมันรูดวะ
ยังเล็กอยู่นะครับสำหรับที่นี่
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นนี่
เด็กแว้น อัดแน่นๆครับเผื่อหลุดครับตัวนี้ รอมานานครับผม
ครับโชว์หน่อยดิ อุ้มโชว์
มันกัด
รอนานครับผมตัวนี้รอมากับเดือนครับผมได้มาแล้วหนึ่งตัว
โอเค
ประมาณ5 โลได้ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้ครับตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ครับ เดี๋ยวไปตรงนั้น
สวยๆเอามาปล่อย
ไปตรงไหนวะ
นี่แหละ
ตัวนี้ก็ได้ดิ
ไหน
พอจะใส่ปลาจีนดูมันยืดอ่ะ
ตัวนู้นก็ได้ที่เดิมก็ได้
ตัว
เนี่ยพอจะใส่ปั๊บยืดเลยดอก
เนี่ยอย่างเงี้ยดีมันพิ้ว
นี่มันไม่ยืดเลยดิเห็นไหม
ไอ้ที่แรกมันหนาโพด เนี่ยรักเนี่ยรักเนี่ยเนี่ยเอานั่นออกเนี่ยเอาไม้นั่นออกนี่ไม้แหงนั่นออก เห็นไหมเห็นรักไหมนะ เออ
แน่นเลยนะ
กับชั้นล่ามกับโหกับตัวนี้
ฮะ ตัวผู้ ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้
เอาละจัดไป
ขอให้ได้ขอให้โดน
จัดไปทุกคน ฮะ
ครับ สัญญาณที่ดีกลับมาแล้ว
ใช่แล้ว ผูกแน่น
น้านันคนเดิม
จัดมาแล้วครับ
ปลาจีนไม่เคยพลาด
ประเดิม เดือนใหม่ มีสาก็อาจไปแค่ใส่ตัวเอง ตอนนี้เดือนพฤษภาเป็นยังไงต้องดูต่อไป
ครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน เรื่อยๆครับคืนนี้มี
วันนี้ต้องมีครับ
เฮ
มันต้นไม้แต่คนเดียว
ครับนี่ก็เช้าแล้ว
คันเดียวด้วยนะ
คืนก็มีแค่
ลงเองเลย เหยื่อเริ่มมีน้ำมันดิ
ปลาจีนกับยี่สกได้ คนละตัว
เหยื่อที่เองเนี่ยมันมีน้ำมันดิ
ปลาจีน
กินไม่คาวเลย ยังไงคาวหาย
หนึ่งตัว
สงสัยสูง แต่สงสัยที่คือกินข้าวมันหาย สวัสดี
เป็นไงครับนะเมื่อคืน
สบายแล้ววันนี้
ผลงาน
ได้หนึ่งหาง ชิวๆผมบอกแล้วไงว่า 70% ได้จริงๆเข้าห้องแลบมา คืนนี้ไม่แน่คืนนี้ประมาณอีก2 หาง อากาศร้อนๆดูดวงอาทิตย์เริ่มออกแสงแล้วสีแดงๆชิวๆแล้ววันนี้สบายๆ
หวังผลนะวันนี้ เย็นนี้หวังผลอีกเนาะ
วันนี้ได้ประมาณอีก2ของผลได้2 ตัววันนี้เพราะว่าอากาศมันดีแล้ว เมื่อคืนแค่เริ่ม หลังฝน ชิวๆไม่คิดอะไรมากตีแล้วนอน เพียงได้ตัว
ดีแล้ว
<laughs> บอกเลยแค่ 70% ถ้า90ก็คนละตัวนะเมื่อคืน แจม กาแฟก็กินแล้ว
เสียดายนะเมื่อคืน เข้าตัวเดียวเงียบกิ๊บเลย
ตัวเดียวหายตัวเดียวหายอย่างนี้ไม่รู้เป็นไรปลาหายตัวเดียวหาย นี่ถ้าสายก็มาอีกตัวแล้วนี่ ท้องฟ้าเริ่มแดงแล้วเห็นไหมดูนะครับท้องฟ้าเริ่มแดงแล้วแล้วแดดวันนี้หัวระเบิดนะวันนี้ความร้อน เผาระเบิดเถิดเทิงเมื่อวันนี้
บรรยากาศสวย
ไม่ เมฆหนาวันนี้
เมฆหนาเขาบอกว่าฟ้าลายเดี๋ยวฝนตก
เมฆมันจะกระจายนี่หว่า
จ่ายแล้วความร้อนด้วยแดดเผากระจายหมดนี่
มันยังอั้นกันอยู่
ขนาดน้ำแข็งยังละลายเนาะเจอแดด ไฟเคมี
ไม่เกิดที่แค่หมา
ดินใหญ่เลยปลาจีน นี่4-5 โล
ประมาณ5 โลครับ เต็มที่5 โล ไม่ได้ แล้วอากาศเดี๋ยวไฟมันลายบอกผมเอง ไฟมาโปรดโอยเลยนะ
ใช่